Nitecore Blower Baby ใช้อะไรได้บ้าง ไปดูกันจ้ะ ใช้เป็น prop ถ่าย slow motion ใช้ในการเป่าฝุ่นคีย์บอร์ด โอ้ หน้าจอก็สกปรกเหมือนกันแล้วเนี่ย ฝุ่นเยอะ เอา blower เอาลองเล่นดูไหม
โอเวอร์
เป่ากล้วย
ผมต้องกดค้างไว้อะพี่
กดสองทีไม่ต้องกดค้าง ใช้เป่ากาแฟที่ร้อน เละเอาไว้เป่าใบไม้ เฮ้ย สะอาดสะอาดง่าย เออ สบายดี ไม่ต้องมากวาด
ทำไปสักชั่วโมงนึงอะเนาะ
น่าจะปวดเข่าอะเอาไว้เป่าเวลาร้อน ยังไม่ร้อน ยัง ยังไม่ร้อน ยังไม่เหนื่อย ยังไม่เหนื่อย เหนื่อยแล้ว โอ้ย เหนื่อย ร้อน เออ ช่วยได้เยอะ ไม่ต้องพัดด้วย เหงื่อออกเนี่ย เย็นสบาย ช่วยในการเป่าบะหมี่ อืมอืม อืมอืม ไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อนเลยไม่ไล่แหลกเลย
ไม่ร้อนเลยครับท่านผู้ชม ไม่ร้อนเลยกับเรียงมากเลย ไม่ร้อน ไม่ร้อน จริงๆที่เราใช้มาทั้งวันเนี่ย เราใช้ผิดวัตถุประสงค์หลักของเขานะครับ จริงๆแล้วเขาเอาไว้เป่า หูต่างหากล่ะ
จริงเลว
เฮ้ยระแวงอ่ะ เฮ้ยระแวงอ่ะ ทำไมเราระแวงเงี้ย ใครจะไปแกล้งบ้า เห็นพี่เป็นคนแกล้งคนขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่เห็นพวกผมเป็นคนแบบนั้นเหรอ
ไม่เกินไม่เกินพี่ผมเช็คแล้ว ไม่ได้นะครับ
ทำไม่ได้อะ
ถ้าผมสลบลงไปคุณจะทำยังไง คุณจะรับผิดชอบชีวิตผมยังไงผม
โอ้
ก็พี่จะให้หนูยิงสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปมีอันนั้นได้ยังไงเนี่ย
โอ้ย มันใช่ท่าที่ไหนเล่า จริง ๆ แล้ว Nitecore Blower Baby เนี่ยเขาทำออกมาเพื่อทำความสะอาดกล้องและอุปกรณ์ถ่ายภาพของคุณต่างหากเล่า ลมแรงความเร็วลมสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีแบตลิเธียมในตัว หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จผ่าน ยู เอส บี Type C มีหัวแบบแปรงมาให้ สอง แบบแบบอ่อนและแบบนุ่ม และหัวสำหรับเช็ดเลนส์อีก หนึ่ง อัน เหมาะสำหรับสายรวยแต่ขี้เกียจบีบ blower แบบเดิมๆมีขายแล้ววันนี้ที่ ZoomCamera ทุกสาขาทุกช่องทางไปซื้อกันได้เลยจ้า